เออ อะ มื้อนี้สร้างน้ำทำบุญเพิ่นว่าบุญคำว่าบุญบุญนี่คำบาลีเพิ่นเบาแปลว่าเต็มเด้อแม่ยาเด้อพ่อลุงแม่ป่านากูสุคนบุญสิพาลองพ้นจากนาโลกาเวกีบุญสิพาเฮานี่ไปอยู่เมืองสวรรค์พุนคำว่าบุญบุญนี่บ่มีขายน้ำตลาดตลาดหน่อยตลาดใหญ่ตลาดแลงและเสาเขาขายแต่สิ่งของอยู่ที่โตของพี่น้องสิหาเหตุหาทำเบาการทำบุญแล้วท่านกะว่าบุญที่เฮาได้ ใจบ่ใจ ท่านเอาหน้าพระลาโตกะเที่ยวโยมคุณยายเอ้ย การทำบุญใจต้องพร้อมย่อน้อมจังว่าท่านการทำบุญนี่ละท่านมีหลักไงสองประการเด้อแม่เด้อคือท่านหาคนตายกาเพชรให้คนยังจงคอยฟังหมอลำเอาจับสำเนาเอาความเพิ่มเติมหลักการเข้ามาใส่ การเฮ็ดให้กับเฮ็ดหาสองอย่างนี้ล่ะพอส่วนผลไว้สามันต่างกันการทำบุญหานั้นลงทุนกันหลายๆได้น่าพร้อมเป็นเกียรติไงการเทศบุญให้พ่อแม่พากันเฮ็ดเพียงเล็กน้อยส่วนหลายนั้นถ้าเฮ็ดหาหมายความว่าย่ำพ่อแม่ตายไปแล้วจังหาแนวเฮ็ดบุญส่ง ขอถามอย่างงงๆจากสิได้หรือบ่ได้ผู้ตายแล้วจากอยู่ใสของที่ทำท่านให้ลงทุนไปกะบ่คอยจากว่าผู้ตายไปคือคุณแม่ทอง คอยอยู่ใสกะบ่หูไปดูได้กะบ่เห็นฉันขอลำเน้นๆฝากไว้ในพระเทศได้ฟังมา พระเพิ่นว่าอย่าสะเหตุแต่บุญหาพระนาแม่ ให้เฝ้ามาเฮ็ดบุญให้พวกลูกหลานทั้งหลาย ย่ำพ่อแม่เพิ่นแข็งแรงกินได้ไปมาตาเห็นอยู่ เฝ้าไปมาหาสู่หาเขาของเคียงใส่เอามาให้กูสู่แนวเพิ่นเลี้ยงเฮาจนใหญ่แล้วให้เฝ้าตอบแทนคุณ พ่อกับแม่เพิ่นทำบุญให้เฮามา ป่านว่าเทวดาน้อย ไผว่าลูกของข่อยว่าเป็นคนบดี สิน้ำตีจนแขวลน ย้อนคิดน้ำแต่ลูกหลาดีหรือบากะสร้างตาม ยามพ่อแม่เฒ่าแก่แล้วควรหาแนวให้บานซึนอย่าฝืนหาแต่เลี้ยงบุญมาให้เพิ่นคุณใจจงสละเวลา หาข้าวของเกียงใส่ไปขอพรป้อนให้เพิ่น เอิ้นกินข้าวและน้ำถามผู้เฒ่า ขาดอีหยังนอคุณยายโอ้ย โอ้ยเอนอ สั่งตะเตยดิเดี๋ยวนี้ ฟังลำสะก่อนเพราะฉะนั้นแล้วมือนี้ลูกของคุณแม่ท้องเป็นลูกที่ดีเนาะคุณแม่เนาะเป็นลูกอภิชาตบุตรบุตรที่ซาตาสร้างบารมีอันล้นเลือนเฮ็ดอีหยังกะเฮ็ดขึ้นฟูฟืนพ่อแม่ตน คุณแม่ท้องลวงลับดับขันไปแล้วสร้างน้ำทำบุญไปหาทรงพลาไปให้เปรียบเทียบเข้ามามือนี้คือลูกเต่าของคุณแม่ท้องนี่เฮ็ดบุญหากันเฮ็ดบุญให้หมายความว่าจังใดอีแม่ กันเฮ็ดบุญให้หมายความว่าคุณแม่ท้องหรือว่าอีแม่ของเฮาเนาะพอตูแม่โซนยังมีชีวิตอยู่ ผู้เป็นลูกเป็นเต้า ให้เลี้ยงดูปูเสียให้ถามเสาถามแรงให้อยู่น้ำกินกับเนาะคุณแม่เนาะลูก3 คน 4 คนเพิ่นสิเอาไว้ผู้หนึ่งให้อยู่กับหลักคือให้เลี้ยงพ่อกับเลี้ยงแม่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเอาไปหาหมดหาหมอเจ็บท้องปวดเอวเนาะคุณแม่เนาะดูแลผู้บุพการีของเฮาเพิ่นว่าก่อนสิไปจังหันก่อนสิไปวัดให้ถามพระอรหันต์อยู่เฮียนสะก่อน ว่ากินข้าวไปเนาะเป็นจังใดเนาะเจ็บท้องปวดหัว หมอยาเบาหวานหมอโรงพยาบาลนัดได้ไปแล้วไป เปรียบเทียบเข้ามาผู้อยู่กับหลักมีลูก3 คน 4 คนผู้อยู่กับหลัก นี่เพิ่นว่าให้ใจหนักใจเต็มเนาะยาไอเนาะ ลูก3 คน 4 คนผู้ออกเฮียนออกซ่านไปแล้วเพิ่นว่าเดินหน้าแล้วหันหลังน้ำแน่หมายความว่าจังใดอีแม่หมายความว่าผู้เป็นเอี้ยเป็นอายหรือเป็นน้องเป็นนุงผู้บ่ได้อยู่กับหลักออกเฮือนออกซ่านไปแล้วเวลาคุณแม่เจ็บไข้ได้ป่วยให้มาเยี่ยมยามถามข่าวย่างกายเศร้าย่างกายเล้งมาถามข่าวเพิ่นจังได้ว่าเดินหน้าแล้วให้หันหลังน้ำแน่หันมาถามพ่อถามแม่เนาะคุณแม่เนาะเพิ่นจังได้ว่าตอบบุญแทนคุณคุณของพ่อแม่นี่นะเกิงทอละนี่ไผผู้ย่อยังโยกสีหงเฮืองไปนาไผผู้ว่าจาต้านคำแข็งปล่อยดาเพิ่นว่าบาปทอป่ากำนั่นทอแผ่นดิน อันนี้เบาเป็นเกียรติให้เจ้าภาพจักหน่อยเด้อจักหานาทีจังค่อยยาวจังค่อยมวน แต่ก็ยังบ่สิ้นตกหน้าโลกอาเวกีตายเป็นผีลงหน้าโลกเพราะว่ากรรมดึงไว้คุณของพ่อแม่นี่นะเกิงทอผู้ผาเด้อแม่เด้อหาแนวซาแนวเสิงสั่งเต็งบ่มีใดฟื้นไม่กีกเพิ่นว่าออกหอนหลังฟื้นไม่หังเพิ่นว่าออกหอนหน้ายามน้ำนม บ่มา แม่ถึงปิ่งแม่ถึงทาง แม่ถึงย่างแม่ถึงกีอยากกิลีแม่ถนอมลูกน้อย จนเฮาได้ แม่ละใหญ่มาว่าได้นายโอ้ย น้อง มาสิคันละนาเบ้าคุณโนของพ่อแม่ให้แก่เช่าพี่น้องเห็นหัวว่าหอมทางคุณที่เพิ่นกล่าวอ้างมีมาคณะนับเด้อแม่เด้อเอาผู้เขาเป็นปากกาเอาหน้าผ้าเป็นกระดาษเอาน้ำในมหาสมุทรเป็นเมือกจาลึกไว้ขั้นเอ็นมองว่าปองไข่คุณที่เพิ่นกล่าวไว้มีอยู่สองประเด็นเด้อแม่เด้อหนึ่งอุปการะคุณสองปรมัตถคุณต่างกันฉันนี้ปรมัตถคุณสี่ปุ่นแป่งตกแต่งพ่อแม่แป้งรูปล่างให้เฮาได้เกิดดม คุณยายเอ้ยเพิ่นบาถาสีพร้อมดินน้ำและไฟลมเพิ่นผสมกันมาจังเกิดเป็นคนใดจันสีปงเอาไว้บ่ทันใครเปิดปองคุณทั้งสองบาทสีเบาเฮาท่านได้อ่านเห็นปาลามัตตคุณบอนนี่ละบอนสีเน้นเห็นบอนสาวอ่อนดอกบาดมีคอย่อยกบอนโอปะทำไว้ตั้งแต่ไหนคันคน แม่สมบูรณ์ประคองห่วม แม่ท้องเอ้ยทั้งผู้บ่นี่กะพร้อมสู้คำซอยถนอมท่านทั้งสองพร้อมเตรียมท่าสาธการพอทำงานหนักเบาโหลดบ่เศร้าพอมือแม่ผู้ถือขั้นตั้งเตรียมตัวคว้าปลาพองกายาเมื่อยล้นทนสู่โคสุแนวย้อนบ่หูว่าแก้วลูกมิงสิงสถิตกำลังเนานอนคิดแถบปุทนเทียมใจแนวใดๆเก็บหอนอดออมกะทนอยู่ย่านแต่ลูกผู้น้อยในท้องบ่สบาย แม่ท้องเอ๋ยกว่าว่าลูกสิแก่ใหญ่ออกจากกันมากว่าสิถึงเวลาว่าแม่นโดนเอาหายเสียงความตายเสียงความลมหน้าลูตนยามคอดลูกพี่ชายเอ้ย พี่ใจเอ้ยทุกอยู่ใต้แผ่นฟ้ามาห่มทอนแม่ผู้เดียว แม่นบ่แม่ ผู้เคยเก็บทองออกลูกเนาะแม่เนาะ อันแม่ผู้ขาได้ลูก12คนจังไดจังออกใบซะเนี่ย12คนอีหลีได้แม่บ่ได้ตัวเด้
ก็ได้ออกเที่ยเดียวทีเดียว
บ่ละเนาะออกที่เดียวจังไดบ่แม่นอีปูอ่ะ แม่เพ่งลูกออกมา จากเสียงคางจากเสียงห้องสลบไปบ่เข้าทาคุณมารดาซ้ำหายซ้ำตายแล้วเกิดใหม่คืนผู้ลังคนได้แม่บัดนี้สลบไปเลยบ่ฟื้นกลับตาวขึ้นมาแปลว่าถึงเข้าเคาะกะซอยเหลือบ่มีใด เลยตายไปแปลว่าลูกนั่นคาอานิจาผู้เพศอ่อนโออานาถศาสตร์สินแม่แดดินกะสวนลาย คอยเว้าบ่ท่านจบได้ลูก12คนตาย6ยัง6บักท่องมวนน้องอีลำดวนกะตาย อีหนุภพน้องไม่ใช่สงบกะตาย สมัยแต่กี้มีแต่หมอตำแย่เนาะแม่เนาะ บ่มีโรงพยาบาลสว่าสิไปฮอดขี้เกียจขี้รอไป กว่าว่าลูกสิแขนใหญ่เติบใหญ่แข็งแรงแม่กะแพงเพียนหักกะดังตาสองกำอุปถัมภ์จอมลาถนอมมาจนลูกใหญ่หินกะบ่ให้ไตให้กะบ่ให้ตองแม่ปุ่นปองซอยถนอม คุณแม่ท้องอีกทั้งสอนสั่งพร้อมให้ลูกอยู่ในคล้องถือว่าเป็นคุณครูกว่าไผ่ไทยบ้านบูรพาจาตานคำแปะสอนสั่งลูกก็ยังอ่อแอหัดเบาว่ากล่าวขานพ่อกับแม่บ่กี่ขานสอนสั่งแต่ความดีผิดกติคือกูบอกนอนสอนไว้บัดถึงไว้เฮาเข้าโรงเรียนเขียนอ่านหากแต่พ่อแม่ท่านพาเขาว่าดังเขาเอาให้คนใดเว้าว่าลูกมิงแหวนตระกูลให้สมบูรณ์เสร็จสับคู่สู่อันปันไว้บัดนี้มองมันยาก ได้ลูกไส้หลายๆคนนี่มองมันยากอยากได้ลูกอยากได้เมียเพิ่นพิจารณาให้ปุ่นแป่งตกแต่งแบ่งสมบัติให้พร้อมแบ่งให้นาให้พร้อมเฮาควรย่องโนภาคุณ เป็นจังบ้านข่อยนี่แบ่งแล้วแบ่งอีกได้อายไง ยากแล้วเนาะเนาะแม่เนาะผู้ลังคน แม่นว่าลูกของโตไปก็เลี้ยงเดือดวุ่นทำให้เกิดหมู่บ้านโคกสร้างบ่มีดอก ลูกของโตกะตามที่สัวเดียไผซ้ำแม่ท้องเอ้ยแม่ยังคำแม่ยังลาแม่ว่าจะบ่ บ่ตือซาซ้ำจอยแม่อ้อยเว้าแต่ผู้เดียวอันนี้คือความหักของพ่อของแม่แม่นเขาสิมาซอว่าแม่อันไม่ใช่ด่วนลูกเจ้าตีกันอยู่สนพุ่นข่อยกับบ่เสียคันบ่เห็นกับตา แม่เนาะแม่เนาะนี่แหละเพิ่นว่าคุณของพ่อแม่นี่นะกึ่งทอผู้ผาหาแนวซ่าแนวเสงสั่งเต็งบ่มีใดบานี่เว้าโดนกับบ่ดีเนาะแม่เนาะคันสิเว้าน้ำก่อนล่ำเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงหน้าเวทีอยากนอนแล้วบานี่บาปอยู่ไสบุญอยู่ไสสียาวๆใส่เพชรใส่กองใส่พิมพ์เจ้าคือห่าวแต่พอ เจ้ากินเหล้ายี่ห้อใดคือเจ้ากินเหล้าต้ม พยายไม่เล่ากินเหล้าต้มอยู่เด้อนี่ บัดนี้พ่อให้นั่งจักเทียก็ได้ลูกไปเอี้ยปวดขาติ เอาขอเสียงแม่ครัวเนี่ยค่ะ โอ้เป็นทั้งแม่เป็นทั้งเจ้าภาพเป็นทั้งแม่ครัว เอาสู่เขาเด้อแม่แต่งสู่เขาเด้อ อาเชิญหน้าเวทีนะคะผู้ใดบ่ย่านผัวผู้ใดบ่ย่านเมีย ผู้เฒ่าบ้านนี่หาวคักเนาะ เอาแม่ห้างก็สิขอน้ำหมอลำไฟไส้ผู้ใดจะสิได้สิมาขอน้ำหมอลำไฟยิ่งกับกุหลาบแดงอ่ะ
แม่ห้างน้อย
ว่าแล้วว่ากุหลาบแดง เอาว่านี่บัดบายามยาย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 ยาผู้อยากฟังไว้อยากฟังไว้เอาละเด้อลุงตุ่มก็ล่างละผู้ฟังมันเยินเสดินปนาหากว่าละบาต่อเดินไปนาละหากว่าละบาต่อเอาละเอาหานี่ละป้าว่าละบ่เดินโดยนาเดนั่นหาเขาเลี้ยงบุญกับบาปกับบาปที่เขาวัดฟังธรรมบอกหมอลำกาจะบ่มีกับละครละฟังเสริมหมอจ้าจะจนมีส่วนแห่งความเข้าใจบาปผู้นี้ผู้ใดทำไปเดือดร้อนบาปป้าปังเพฟังสากลสากลสวาสาพ่อหมอไปกองตามเจ้าของละบ่ไรบ่ลาบ่ว่าเน้นกันเหนือพระจะเหนือพระเท่าแก่ตายายบ่เรียกเจ้าบ่เรียกนายลาสลอละวนไปทำไปแล้วต้องไล่ติดไปนำโตบาปนั้นเดิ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 นลูกเดินบาปนั้นเดินมันไปทุกพระโลกพระโลสัตว์นี่สัตว์มาให้พระโลสัตว์นี่สัตว์ไม่บาปไปเด้อพ่อใหญ่ก็จะตัวเจ้าของบาปนั้นเดินมันไปกำมั่วมองมั่วมองละตัวเองตกแต่งทั้งบาปเกิดสามเองจะสามเองไก่ใจวาจาคนทั้งบาปเกิดมาร่วมกันอยู่นี่เจ้าภาพที่นี่อีพออย่างนี่ อันนี้อีพอประดิษฐ์คุณแม่สุคลีวันประโพอันนี้เจ้าภาพมารายงานตัวแล้วเหลืออีกจากคนนอนนี่พอท่านไหนมารายงานตัว เหลือหลายอยู่ปะนะแล้ววะ โอ้แสดงว่าอีแม่นี่แล้วกับลูกดกคือกันกับแม่ข่อยตัวนี้ เอาฟ้อนไอ้ฟ้อน ความเบียดเบียดกันโซโลโซโลบ่ถูกต้องของคำคนใดคนขั้นไปยันบาปกันไม่พากันรีบเป็นยากระโดดกันโดดเต้นไปเฮ็ดไปหาคนหาไม่บาปหนาไปอบายทุกหายไปเกิดไหนกันฝากไฟฝากไฟนะโลกตกหลุมนายนี่บานนี่ละคุกเบาออกเต็มทางจนว่าเลิกกันไหลหลังจะไหลหลังอาบน้ำท้องแดงสุขนั้นเดิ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 นผู้ลุกเด้อสุขนั้นเดินสุมผู้ยิงบาปแห้งให้ไปเกิดต้นไม้ไปออบต้นละกันเยี่ยมยาไอ้เวใหญ่น้ำแข้งลากาแท้พระกาเก็บหลายห้องให้ยาวยาว นาฮับมือท่าออกพรรษาสิบ้าพออายคนไก่ฝากหัวใจพอประใสในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งนานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์โทรหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาปักใจได้เมื่อผัดไปแก็บหายหรือว่าอายนั่นเป็นอีหยัง น้องตั้งตารอนัดพอมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังบ่มาตัวให้ถ่ายอยู่ลองลองผู้สาวปากกาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานองบังไฟเกิดเสียงคนโหร้อง
โบรักสีดำแม่
อายบอกมาเพราะทางใจมาหลอกอายบอกมาเพราะทางใจมาหลอกเป็นหยังจังบอกให้น้องคอยทางทาตัวให้ฮักละตัวให้น้องทาตัวให้ฮักละตัวให้น้องทาเพราะว่าไปบ่าวผลวิสัยอายจบกันไปแบบไม่มีคำลาก็เช็ดน้ำตาได้สังบังไฟอยู่เช็ดเชื่อใจมือออกพรรษา ก็ทิ้งสัญญา แง่ โอ้ จัดโบรักสีดำ ให้เจ้าภาพ คุณพ่อประดิษฐ์เนาะ จัดเพลงนี้แล้วขออนุญาต มอบเว้นไปเค้นไม้ให้กับน้องไซลาเนาะค่ะเนาะเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง อย่าขึ้นผู้ละโดนไหล มันสิลูกดก วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมันจุดธูปเปลี่ยนเทร่วมกันอธิษฐานจะรักมันมีลม พี่มีละของควันให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้องตามองว่าสวยคำชมอย่าซอง หน้าแดงนั่งกลมหลบสายตากลมเมื่อพี่จ้องมอง ในงานวันออกพรรษา ผ่านมาละสีหน้าไม่พอง สัญญาไม่เพลสัญญา พบดอกฟ้าเลยลืมดอกฟักทอง ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวข้อง บ่ผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมาละสัญญาบอกว่าลืมคำมาละสัญญาบอกว่าออกพระฐานะแรงสิก็น้องแต่งงานเกิดที่บ้านนี่ขอแต่งแปลงเอาโบสนอสำนวนหมวนฟังเลยเสียงยังแววติดหูน้องอยู่เสียงยังแววติดหูน้องอยู่คำที่บอกไก่หัวพระบ้านน้องเสียใจผูกรักไว้โบรักสีดำเลยเพราะจดจำบอกให้ดังใจใจหงถึงวันนัดมาใจมายังไม่เห็นหน้าก็ว่าก็ฝันจะมองมุมไหนก็ไม่ละเพื่อนนุ่มคนนั้นมีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าจะละไม่พันสายตา ว่าน้องหญิงที่จริงและไม่ใช่หรอกนะด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำละกับมันสัญญาตาที่ว่านี้ยังจดจำ ของฝากจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบผูกผมกับผ้าอ้อมน้องขอส่งคืนเอาไปให้สาวคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน รักขอละความเจ็บความช้ำขอบคุณค่ะ โบรักสีดำทำน้องหมองโมนสมขึ้นก็ละหลอกน้องอย่างกี้ จำน้องจำคนโสดตัวจอยหากเขาลงคอยหัวใจกุม เอาเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงเนาะคุณแม่เนาะ ล้ำคักล้ำเน่ล้ำเลยเวลาจนว่าใจสมงหนึ่งเพลงใดค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนาเวทีเนาะค่ะเนาะฟอนซอยหมอลำ
เอาอย่าเฝ้าไปนั่งแม่สิผ้าฟอนนี่อยู่แม่ <laughs> อย่าเฝ้านั่งสิผ้าฟอนอยู่ยังวะ <laughs> คือสิฟังล่ำก่อนติแม่ สิฟังล่ำหรือสิฟังเพลง <laughs> แมนอยู่ดอกแมนความเล่าอยู่ดอกบ่ได้จ้างมาเกี่ยวเข่าแล้ววะ <laughs> จ้างมาล่ำคักๆแล้วว่าซั่นเอาลงศูนย์ซะนะอาจารย์เอา ช่วงนี้พาพี่น้องเข้ามวนเข้าฟอนตอนเนื่องจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ละอุกคอตายบ่อายเว้า แนวหลงมักเมียเขา มันอุกเอา ในใจ เออ เออ เออพี่โอ้ยคือบ่แม่คือวีระพงษ์บ่ <laughs> มันบ่คือวีระพงษ์มันวีระต่ำคักๆ